แม่
อะไรมึงวะ
แม่
โอ้โหดูแต่ดู
อะไรวะแม่ลุงมีของมา
มึงไม่ต้องออกแม่งแล้วอยู่ในนั้นแหละมึงเอาตัวมึงออกมาก่อนเนี่ยเอากล่องขนมไปหน้านอน
อ้าวเหรอ
โอ้โหเนี่ย ได้ไหม
แม่
แหมกูอยากจะถีบจังเลย
อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ฝางดิมึงเอากล่องออกมาก่อนมึงเข้าไปก่อน
เอา กล่องมาแล้วไงต่อแม่
มึงก็ตามกล่องมาไง โอ้โหกู
โอ้แม่มันไม่ออกเนี่ย
นะ
เดี๋ยวกูเอาออกให้โอ้โหเนี่ยมึง
ยังไงแม่ แม่ทำไงเนี่ย
เอาก็ต้องเอาออกพร้อมกันเนี่ยกับคนกับกล่องออกเนี้ย
ยังไง
เนี่ย
ยังไง
ออกแบบกูเนี่ย
เอาแบบใคร
แม่หันมา
ออกแบบกูเนี่ย
ได้ไหมแม่
ไม่ได้
ลูกค้าเข้าอ่ะดิแม่
ข้าวอะไรอ่ะ
รีวิวนี่ไงเนี่ย
อะไรวะ
ขนมปังว้าวๆเนี่ยแม่
ขนมปังว้าวๆอะไรมึงวะเอ็ม
ขนมปังเจ้านี้อร่อยจะตายเนี่ยแป้งก็นุ่มไส้ก็แน่นนะแม่
โอ้โห
นี่ให้ดูดิว้าวไหม
ไหนวะ
นี่ว้าวไหม
ว้าวๆเลยเหรอ
แม่ว้าวไหมล่ะ
นี่
นี่
เออว่ะ
มีหลายไส้มากมียี่สิบหกไส้เลยนะแม่
โอ้โห
นี่ไงแม่อันเนี้ยไส้เม่นแคะหยองแม่
โอ้ยเหี้ยจะแดก กูแดกเข้าไปไม่ขนแม่นตามปากเปิดกูหมดเลยเหรอเอ็มเฮ้ยมึงไปถามมันดิเขาไม่คิดจะทำไส้อื่นเลยเหรอเอามาทำไส้เม่นกูจะแดกได้ไหมเนี่ย
มันเป็น แม่ไส้เม่นแคะหยองแม่แม่ไม่ชอบเลยเหรอแม่เอาไส้นี้
ไส้อะไรกัน
ไส้แยมหมามุ้ยแม่
แต่ละไส้
ไส้แยมหมามุ้ยแม่
ไอเอ็มกูถามจริงๆอ่ะกูต้องกินเหรอเนี่ย
อะไร ก็เขาให้มาให้แม่รีวิวแม่ก็ต้องกินสิ
โอ้โหแยมหมามุ้ยปากกูแหกกูไม่ได้เกาไปยันไส้
ก้าวไปถึงไหนนะ
มา
เกาไปยันไส้อะเอ็มไอ้อาร์ต มึงไปบอกปังว้าวๆเนี่ยให้เปลี่ยนไส้มึงนะ
อ่า อ่า
มึงลองไปถามมันดิไอ้เรื่องแยมหมามุ้ยอ่ะมึงเจ้าของว้าวๆเนี่ยเขาแดกมั้งไอ้ยัง
โอ้แม่หนูล้อเล่นปังว้าวๆก็ส่งให้หลายไส้เลยแม่นี่
ทำไมวะ มีไส้อะไรมั่งวะ
มีทั้งเผือกมะพร้าวถั่วแดงไก่หยองครีมกาแฟเนยสดเยอะแยะไปหมดเลยแม่ดูดิเต็มลังเลยไหมเนี่ยให้แม่เนี่ยลองทำไส้ขนมปังเนี่ยโชว์เขาหน่อย
อ๋อ เออ เอออันเนี้ยกูได้ไอเรื่องทำไส้กูถนัดของกูอยู่แล้วขอให้ทำไส้อะไรมั่งมึงว่ามา
นี่ไงแม่เขาเขาให้ทำไส้ไก่หยองเนี่ยแต่ลูกค้าขอเป็นไก่ชนนะแม่แต่แม่ต้องไปชนกับไก่ก่อนนะ
ชนยังไง
นี่นี่นั่งอย่างนี้นะแม่นั่งอย่างนี้นะแล้วก็คนหัวก็จะลุกหน่อย
เออ
คนหัวลุกหน่อยแม่ก็แบบยึกยึกยึก
โอ้ยเฮีย
เออ
จังหวะจังหวะมันเตะแม่ห้ามหลบ
อ่า
ไอ้เฮียแล้วเหนียงมันไม่ต่อย กูว่านะกว่ากูจะได้มาเนี่ยไก่คงจะจิกกูตลอดบอกเปิดไปบอกขนมปังว้าวๆกันนะกูขอไม่รับบอกเขานะว่าผัวกูไม่อนุญาต
ทำไมอ่ะ
โอ้โหก็กว่ากูจะได้กินปากเปิดกูไม่แหกหมดเหรอ
ถ้าเป็นไส้มะพร้าวแม่ไหวไหม
เออเออถ้าใจมะพร้าวกูยังพอรู้
แต่แต่ลูกค้าเขาให้แม่
ทำไมวะ
เขาให้แม่ปีนต้นมะพร้าวเองนะแม่
โอ้โหเฮียยิงกับไก่ชน มึงไปถามขนมปังว้าวๆกันสิวะขนมปังเขาได้แดกยากชิบหายใช่ปะ แต่ละไส้โอ้โหมันทรมานกู
ขนมปังว้าวว้าวความอร่อยที่ใครได้ชิมก็ต้องร้องว้าว จะซื้อไปทานกินเองหรือรับไปขายต่อ มั่นใจได้เลยว่าขนมปังอร่อย ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแน่นอน ใครอยากเปิดร้านเบเกอรี่ แนะนำทางนี้เลยทำได้จริงไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์อิ่มอร่อยคุ้มค่า แป้งนุ่มไส้แน่นจุกๆกันไปเลย
เดี๋ยวเพิ่งกินหมด
แถมผลิตสดใหม่ตามออเดอร์
รอ อ้าว
เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ฮัลโหลครับ ฮะอะไรนะครับ
บอกเลยลงทุนน้อยกำไรแบบว้าวๆกันไปเลย
ให้เอาไส้เผือกใส่รูจมูกแม่
ขนมปังว้าวๆหน้าตามันธรรมดานะมึงแต่แป้งนุ่มใจแน่นอร่อยเฉยเลยมึง